ใน Facebook ใน YouTube ช่อง YouTube นี่แหละมันไล่ได้ ก็คือเรียกผู้ติดตามหรอวะว่าง่ายๆซะ
เอาพี่แป๊ดไปทางไหนวะ
เอาพี่แป๊ดแล้วไปใส่
นั่งข้างหน้ามั้ง
เราบ่ฮู้มั้ง
แล้วผมว่าเขาออกมันเขามาหนีบ่
อืม
เออบ่
แต่มันมีคนมาเบิ่งหรือเปล่า
เดินเข้ามาเลยนะ
มันสิขึ้นจั่งซี้ได้นี่
เอาน้ำเปล่า
ขึ้นมาเบิ่งคนแต่ละคนสิมาเบิ่งมันสิขึ้นหม้องนี้
ที่ไปกางเกงสีชมพู
พิมพ์ไว้ ขึ้นให้คนมาเบิ่งละสวัสดีครับ รอขึ้นไปร้องเพลงที่งานคอนเสิร์ตนะครับ มากับนี่ครับ ผู้ใหญ่พัดแย่ ร้องเพลง <laughs> หลายคนอยู่เลย วันนี้เป็นงานผ้าป่าแน่นอน บ้านน้องซิมบ้านนุ่นน้องซิม
นอนน้อง
ผ้าป่าบ้านโนนหนองสิม
ศรีสะเกษช่วงสงกรานต์นะ จัดโต๊ะจีนก็วันนี้มีไหมไทย ไหมไทยใจตะวันมาขึ้นเวที นี่นักร้องครับนักร้องเพื่อนครับนักร้องประจำ
อืม
นี่มาเบิ่งนักร้องครับนักร้องนี่
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ป้อง พี่ป้อง
ครับสวัสดีครับผมป่องเขมราชครับ
ร้องเพลงในช่องเพลงที่ว่าอะไรนะ
มีทั้งกลอนลำมีทั้งเพลงครับผม
เมียไผเมียมันครับ
เมียไผเมียมันครับผมแล้วก็
อยู่ในช่อง YouTube เหรอ
ยาตีว่าอายเถ่าออกพรรษาสัญญาฮักลำเพลินฮักเมียเสี่ยวเตยไปทางซีจีเตยยองยองสาวแล้วก็
ครับ มีอัลบั้มอยู่ในช่อง YouTube พามักม่วนนะครับ
อีกหลายผลงานครับผมครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
นี่
ช่องป่องเขมราชครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เขมราช มีเพลงเมียไผเมียมันนะครับ
อีกคนหนึ่ง นักร้อง
นี่นักร้องอีกคนหนึ่งครับนักร้องมาหลายคนครับก็มีนักแสดงด้วยหลายคนอยู่ครับ มาวันนี้มา รอโชว์ขึ้นตัวนะครับนี่ครับ นี่ก็นักร้องครับที่แนะนำตัวนะพี่
นะ
แนะนำตัวนะ
เดี๋ยวโอ้โห ครับสวัสดีครับผมป้อนสิทธิ์ศรีปทุมครับ
เป็นนักร้อง
เจ้าของผลงานเพลง
ผลงานเพลงก็เอิญน้องปองลำชีนะครับ อ่อนซ่อนพินแค้นครับ หักสาวโซปอเล่าครับนี่ครับนำหัวใจหล่นที่ลาวนะครับโซปอลาว
จัดกีตาร์
ก็อยู่ใน YouTube ครับอยู่ใน YouTube กับป้อนสิทธิ์ศรีปทุมนะครับ
ลองว่าเป็นลอง
อ๋อ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ลอง
เพื่อนนี่พอกันครับ
ก็ยังลองได้
เป็นนักร้องนะครับมาเนี่ยครับมากับทีม นักแสดงหลายคนอยู่ครับมาร้องเพลงครับวันนี้ ขึ้นเวทีผ้าป่าครับสามัคคีที่วัด ที่โรงเรียนโนนหนองสิมนะครับโนนหนองซิมบ่อยู่ศรีสะเกษอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับวันนี้รอขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นจัด โชว์ร้องเพลงนะครับเป็นการ
เบิ่งจักคนเนี่ย
หาคน
โอ้
ฮะ คนอีกอะไรเลย ติดตาม เนี่ยเจ้าลองกดกลับไปเบิ่งในช่อง YouTube ก็ได้สองคนผมไลฟ์สดอยู่
ก็สิมีคนเบิ่งกูเดียวแต่กูนี่ตัวที่เขาไปเบิ่งอยู่นี่
บ่ 11คนแล้ว
บ่
11คนแล้ว เด้ช่อง YouTube
เออ มันกูเข้าไปเบิ่งมึงก็สิ
เออรอ
เพิ่นน่ะ
ชมนะครับ
กลับมา
ผู้ชายใช่ปะ
เน็ตกูซ่าเนาะ
พ่อใหญ่อันนี้คือบ่ เอิ้นเรามาร้อง
นะ ไปก็
เพลงสัมมา
ไปก็
นี่แหละ
อ๋อเพลงสัมมาเราบ่อยู่
ฮะคือบ่ฮะ
จะมากับรีบซิ่งเท่านั้นแหล้ว
เราบ่อยู่เรา
ฮะ
กูร้องก็รีบซิ่งเท่านั้นแหล้วแต่กูร้องก็เฮ็ดปากมุบๆๆๆ
เราบ่อยู่ <laughs> รีแลกซ์สบายสบายครับเนี่ยนักแสดง ช่อง ก็เป็นนักแสดงอิสระครับไปทุกช่อง
เออ
ใคร
เจ้าดิ
เจ้านี่
อ่า
ไทยอิน ไทยเดอะซีรีส์
ขนาดนักร้องก็ยังบ่ฮู้ว่าตัวเจ้าของอยู่
เออ
ครับ ไปทุกช่องแต่ปกติแล้วเล่นอยู่ช่องไทยเดอะซีรีส์เนาะ
กูก็คืออยากนอนแถวบ้านเนี่ย
อันนี้ก็มีเชิญมาโชว์ตัวที่ โดนน้องซิมครับ ช่องปกติ แล้วเล่นอยู่ช่อง
โอ้ยหมุนติ้วๆอยู่
หมุนติวเนตชา นี่ครับ กับพี่นี่พี่พัดพี่พัด
อันนี้เรื่องอะไรมันท่านได้เป็น ไป
โอ้บอกไปไล่ตอนที่เขาขึ้น
นี่ครับ
เขาจะให้สมองขึ้นเบิด
ทักทายกันทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับ สมาชิกนะครับ ในช่องเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังนะครับ การไลฟ์สดนะครับ นี่กำลังรีแลกซ์รอขึ้นเวทีนะครับ เวทีขึ้นร้องเพลง
โอ้ของกูสายแฮงเนาะ แต่เมื่อกี้มันยกแขนน่ะแต่โดนบุญมันกำลังนั่นพูด
แต่
ของกูสายแฮงมันบ่คืออันนี้ ตัวเราเขาไลฟ์สดเนาะ ของกูเบิ่งมันเหลือสานี่กูมันสา
เน็ตจ้า
กูบ่เว้ากับเขาสากว่าเขาแต่กูหลาย
รอชมนะครับ ตอน เดี๋ยวจะ
ประมาณ
ไลฟ์ประมาณสักจะทุ่มวันขึ้นเวที
จักแล้วน้องเขาแหละ
ก็ขึ้นเดี๋ยวจะมีมาเรียง
เขาจะมีนักร้องไหมไทย
ยังละหมอ
ไหมไทยเจตวันมา
ไม้ไทยเจดาวันมาครับวันนี้เดี๋ยวจะถ่าย
บ่มานั่งที่ละแง่เดี๋ยวกูสินอนหลับในบาดนี้
เป็นคลิปลงดูนะครับ
เออ
อันนี้นะครับ สดจิมชั่นนะครับ
เห็นมีแปดบ่มีแปดย่างอยู่ข้างนอกพุ่นเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ถ้าแปดย่างอยู่ข้างนอกพุ่นเนาะเห็นบ่ ใครก็
ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ
เราอันหมออันไหม
ที่ติดตามช่อง
บ่โอ้
พามักม่วนเดอะซีรี่ย์นะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตาม
เออ
ตลอดเวลาครับ ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ ใส่ออกใส่นอบาดนี้เนาะกดบ่เป็นบาดนี้เอาละ